กลางหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาและภูเขาเขียวขจี มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อก้าว เขาเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่จากไปตั้งแต่เขายังจำความไม่ได้ ก้าวอาศัยอยู่กับกระท่อมเก่าๆริมชายป่า ทุกเช้าตรู่เขาต้องตื่นขึ้นมาก่อไฟ หุงข้าว และออกไปทำงานรับจ้างเล็กๆน้อยๆ เพื่อแลกกับข้าวปลาอาหาร ถึงแม้ชีวิตจะยากลำบาก แต่ในแววตาของก้าวยังมีประกายของความหวัง เขาเชื่อว่าสักวันหนึ่ง สิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้นกับเขา หมู่บ้านแห่งนี้มีความเชื่อเก่าแก่เกี่ยวกับควายเผือกว่ามันเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ใครได้พบเจอจะมีโชคใหญ่ และถ้าสามารถผูกสัมพันธ์กับมันได้ ชีวิตจะพลิกจากยากจนเป็นมั่งคั่ง ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าเรื่องนี้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า แต่ไม่มีใครเคยเห็นควายเผือกมาหลายสิบปีแล้ว จนหลายคนคิดว่าเป็นเพียงตำนาน เย็นวันหนึ่ง หลังจากก้าวกลับจากทุ่ง เขาเดินลัดเลาะผ่านป่าละเมาะเพื่อกลับบ้าน เสียงจักจั่นร้องระงม แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดลอดผ่านเรือนยอดไม้ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินอยู่ไม่ไกล ก้าวหยุดฟัง เสียงนั้นหนักและเป็นจังหวะ เหมือนสัตว์ใหญ่กำลังเคลื่อนตัว เขาหันไปตามเสียง หัวใจเต้นแรง ท่ามกลางหมอกบางๆที่ลอยเหนือพื้นดิน เงาร่างมือหมาปรากฏขึ้น ก้าวขยี้ตา แล้วเขาก็เห็นมัน ควายตัวใหญ่ ขนสีขาวนวลราวกับหิมะ แสงอาทิตย์กระทบกับผิวมันจนเกิดประกายเรืองรอง ดวงตาของมันลึกและอ่อนโยน เหมือนกำลังมองทะลุหัวใจของเขา ก้าวรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ควายธรรมดา ควายเผือกยืนอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ลมหายใจของมันเป็นไอขาวในอากาศยามเย็น กลิ่นดินชื้นผสมกับกลิ่นหญ้าสดลอยมากับลม ก้าวรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน ในหัวของเขามีเพียงความรู้สึกว่า การพบกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เหมือนมีพลังบางอย่างชักนำให้เขามาที่นี่และให้เขาได้พบกับมัน ทันใดนั้น ควายเผือกเดินเข้ามาใกล้ มันหยุดอยู่ตรงหน้าก้าว ก้มศีรษะลงเล็กน้อย เหมือนเป็นการทักทาย ก้าวไม่กล้าขยับ แต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่น คล้ายได้เจอเพื่อนเก่าที่จากกันไปนาน ลมเย็นพัดผ่าน เสียงใบไม้ไหวดังเบาๆ แววตาของควายเผือกเต็มไปด้วยความเมตตา และราวกับกำลังบอกว่า เจ้าจงตามเรามา ก้าวลังเลอยู่ชั่วครู่ แต่สุดท้ายหัวใจก็พาเขาก้าวตาม เขาไม่รู้ว่าควายเผือกจะพาไปที่ไหน แต่ในความรู้สึกลึกๆ เขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล แสงตะวันยามเช้าสาดลอดผ่านกิ่งไม้ใหญ่ ละอองหมอกบางลอยคลอเคลียไปทั่วทุ่งหญ้า เด็กกำพร้ากับควายเผือกเดินเคียงกันอยู่บนทางดินที่ทอดยาวไปสู่ภูเขาใหญ่ เสียงลมพัดหวิวแผ่วเบาเหมือนกำลังขับกล่อม แต่ในใจของทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เพราะนี่คือวันที่คำทำนายจากชายชราผู้ลึกลับจะถูกพิสูจน์ วันที่ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา เด็กกำพร้าได้เรียนรู้ว่าการเดินร่วมกับควายเผือกไม่ใช่แค่การเดินทางทางกาย แต่เป็นการเดินทางทางใจ เขาได้ผ่านบททดสอบมากมาย บางครั้งต้องแลกด้วยน้ำตา บางครั้งต้องแลกด้วยเลือดและหยาดเหงื่อ แต่ทุกครั้งก็มีเพื่อนเคียงข้าง คอยรับฟัง คอยปกป้อง และคอยพาให้ก้าวต่อไป เมื่อมาถึงเชิงเขา พวกเขาพบกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีพลังแห่งการเปิดประตูโชคชะตา น้ำใสเย็นไหลรินลงมาจากหินผา เสียงน้ำดังประสานกับเสียงนกป่า บรรยากาศสงบอย่างประหลาด เด็กกำพร้าก้าวเข้าไปตักน้ำมาล้างหน้า รู้สึกเหมือนความทุกข์ทั้งหลายถูกชะล้างออกไป ในขณะที่ควายเผือกยืนนิ่ง จ้องไปยังเงาสะท้อนในบ่อน้ำอย่างตั้งใจ ทันใดนั้น เงาในน้ำไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ภาพของเด็กกับควาย แต่เป็นภาพของชายชราผู้เคยให้คำทำนาย เขาเอ่ยเสียงทุ้ม แผ่วแต่ก้องชัดในหัวใจ เจ้าผ่านบททดสอบทั้งหมดแล้ว ถึงเวลาเปิดประตูแห่งชะตากรรม และเลือกทางที่เจ้าต้องการเดินต่อไป ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นสะเทือน ประตูหินขนาดมหึมาโผล่ขึ้นมาจากพื้น บนประตูสลักภาพควายเผือกและเด็กชาย พร้อมสัญลักษณ์แห่งดวงดาว เด็กกำพร้าหันมองควายเผือก ทั้งคู่สบตากันและก้าวเข้าไปพร้อมกันโดยไม่มีความลังเล เมื่อประตูเปิดออก แสงสีทองสว่างสวกไปแคลมไปทั่ว เด็กกำพร้าพบว่าตนยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งข้าวเขียวขจี บ้านเรือนอบอุ่น และเสียงหัวเราะของผู้คน ภาพเหล่านี้คืออนาคตที่เขาสามารถสร้างได้ อนาคตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความรัก เขาหันไปมองควายเผือก น้ำตาซึมด้วยความซาบซึ้ง เพราะรู้ดีว่าถ้าไม่มีเพื่อนแท้ตัวนี้ เขาคงไม่มีวันมาถึงตรงนี้ ชายชราปรากฏตัวอีกครั้ง ยิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนกล่าวว่า ควายเผือกไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อเป็นเพียงเพื่อนเดินทาง แต่มาเพื่อสอนเจ้าให้รู้จักคุณค่าของความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญและความเมตตา และเมื่อเจ้ามีสิ่งเหล่านี้ เจ้าก็จะไม่มีวันเป็นคนกำพร้าอีกต่อไป เด็กกำพร้าก้มลงกอดคอควายเผือกแน่น แสงสีทองค่อยๆจางหาย ทั้งคู่กลับมาอยู่ในโลกความจริง แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยพลังใหม่ พวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในหมู่บ้านเล็กๆ แบ่งปันความรู้และเมล็ดพันธุ์ให้ผู้คน จนหมู่บ้านกลายเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ เรื่องราวของเด็กกำพร้าและควายเผือกถูกเล่าขานรุ่นต่อรุ่น เป็นตำนานแห่งความผูกพันและการไม่ยอมแพ้ เพราะในท้ายที่สุด พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่า แม้เส้นทางจะยากลำบากเพียงใด หากมีเพื่อนแท้เคียงข้างและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ รุ่งเช้าหลังการต่อสู้กับอสูรหมอก หมู่บ้านกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผู้คนต่างมองก้าวด้วยสายตาใหม่ จากเด็กกำพร้าที่ถูกมองว่าอ่อนแอ เขากลายเป็นผู้ปกป้อง แต่ก้าวรู้ดีว่าภัยครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะในความฝันเมื่อคืน เขาเห็นภาพของชายในผ้าคลุมปรากฏท่ามกลางทุ่งหญ้าสีทอง พร้อมเอ่ยคำเตือนว่า สิ่งที่เจ้าสู้ไปเป็นเพียงเศษเสี้ยวของเงามืด ต้นตออยู่ไกลกว่าที่คิด เจ้าต้องข้ามพรมแดนของโลกและเผชิญกับสิ่งที่รออยู่ ก้าวบอกเรื่องนี้กับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าพยักหน้าช้าๆก่อนเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครได้ยินมานานหลายสิบปี มีประตูฟ้าดินอยู่สุดขอบป่าทางตะวันตก เป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ ผู้ใดผ่านไปจะได้พบความจริงเบื้องหลังสมดุลของทุกสรรพสิ่ง แต่ประตูนั้นจะเปิดก็ต่อเมื่อผู้ที่มาถึงถือตราพันธสัญญา ซึ่งก้าวเป็นผู้เดียวที่มี การเดินทางเริ่มขึ้นในวันถัดมา ก้าวขี่ควายเผือกมุ่งหน้าสู่ป่าลึก เส้นทางเต็มไปด้วยต้นไม้สูงชัน เถาวัลย์พันเกี่ยว และเสียงสัตว์ป่าดังแว่วจากทุกทิศ แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือสัตว์หลายชนิดดูเหมือนจะหลีกทางให้ควายเผือกผ่าน ราวกับรับรู้ถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวมัน กลางวันพวกเขาเดินผ่านทุ่งดอกไม้สีฟ้าที่ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ กลางคืนพักใต้แสงดาวที่ทอประกายเต็มฟ้า คืนหนึ่ง ขณะที่นั่งข้างกองไฟ ก้าวเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆจากในความมืด เสียงนั้นเรียกชื่อเขา เขาลุกขึ้นและเดินตามเสียงไป จนพบกับหญิงสาวร่างโปร่งใส ผมยาวสลวยเหมือนสายหมอก ในตาสีเงินสะท้อนแสงจันทร์ นางแนะนำตัวว่าลิรา ผู้พิทักษ์ทางน้ำแห่งโลกวิญญาณ นางเตือนว่าเมื่อเจ้าข้ามพรมแดน เจ้าอาจพบความจริงที่ทำให้หัวใจสั่นไหว จงเตรียมใจไว้ เพราะไม่ใช่ทุกความจริงที่อ่อนโยน เมื่อเดินทางต่อ พวกเขามาถึงแม่น้ำกว้างที่กระแสน้ำเชี่ยวกราก น้ำในแม่น้ำเรืองแสงสีฟ้าราวกับมีดวงดาวไหลอยู่ภายใน ก้าวหยุดยืนมองด้วยความตะลึง ควายเผือกก้าวลงน้ำโดยไม่ลังเล และเมื่อก้าวขึ้นไปบนหลัง เขาพบว่าตัวเองไม่ได้แค่ข้ามแม่น้ำ แต่กำลังลอยท่ามกลางม่านแสง เสียงราวดนตรีโบราณดังก้อง และภาพความทรงจำของผู้คนมากมายไหลผ่านราวกับสายธารแห่งวิญญาณ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงฝั่งตรงข้าม และที่นั่น มีประตูสูงตระหง่านทำจากหินสีขาว แกะสลักด้วยลายเส้นหมุนวนคล้ายดวงดาวและคลื่นน้ำ กลางประตูมีรอยเว้าเป็นรูปสัญลักษณ์เดียวกับตราบนหน้าผากก้าว ลมเย็นพัดผ่าน เสียงคล้ายระฆังเงินดังจากที่ไกล ควายเผือกมองก้าวและพยักหน้า ราวกับจะบอกว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของโลกใหม่ หลังจากผ่านบททดสอบแห่งธาตุทั้งสี่ ก้าวรู้สึกว่าร่างกายและจิตใจเปลี่ยนไป เขาไม่เพียงรับรู้ถึงเสียงและภาพที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ยังสัมผัสถึงกระแสพลังของโลกที่ไหลเวียนรอบตัว ควายเผือกเดินเคียงข้างอย่างเงียบสงบ แววตาของมันเหมือนครูผู้เฝ้ามองศิษย์ที่กำลังเติบโต ทั้งคู่กลับออกมาจากบึงต้องห้าม เสียงจิ้งหรีดและลมพัดในป่ากลับคืนมา แต่ในใจของก้าวรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติ ตั้งแต่เช้าของวันถัดมา เขาสังเกตเห็นหมอกสีดำปกคลุมขอบฟ้าด้านทิศเหนือ หมอกนั้นหนาและเคลื่อนตัวช้าๆ แฝงด้วยความเย็นเยือก จนแม้แต่เสียงนกยังเงียบงัน ก้าวเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ผู้คนต่างพากันกระซิบกระซาบถึงเหตุการณ์ประหลาด ข้าวในยุ้งเริ่มเน่าเสียโดยไม่มีสาเหตุ น้ำในบ่อกลายเป็นสีขุ่น เด็กเล็กเริ่มป่วยด้วยไข้ประหลาด ไม่มีหมอคนใดรักษาได้ ผู้เฒ่าบางคนพึมพำว่ามันคือเงามืดแห่งความสิ้นหวัง สิ่งที่เคยปรากฏในตำนานและหากปล่อยไว้นาน มันจะกลืนกินพลังชีวิตของหมู่บ้านทั้งหมด คืนนั้นก้าวนอนหลับไม่สนิท เสียงลมพัดแรงพาเอากลิ่นเหม็นไม่เข้ามาในกระท่อม เขาลุกขึ้นและพบว่าควายเผือกยืนรออยู่ด้านนอก ดวงตาของมันสะท้อนแสงจันทร์ เต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ก้าวสัมผัสได้ว่ามันต้องการให้เขาตามมา ทั้งคู่จึงมุ่งหน้าไปยังทุ่งกว้างทางเหนือ เมื่อมาถึงก้าวเห็นรอยแตกขนาดใหญ่บนพื้นดิน ลึกจนมองไม่เห็นก้น และจากรอยแตกนั้นมีควันสีดำพวยพุ่งออกมา เสียงครางต่ำๆดังราวกับมาจากใต้โลก เขารู้สึกว่าพลังมืดกำลังไหลเข้าสู่หมอกสีดำบนท้องฟ้า ควายเผือกก้าวไปข้างหน้า และทันใดนั้น เงาร่างสูงใหญ่ก็โผล่ขึ้นจากรอยแตก รูปทรงบิดเบี้ยว ดวงตาสีแดงฉาน ร่างนั้นเหมือนประกอบจากเงาหลายร้อยสายพันกัน มันคืออสูรหมอก ผู้เฒ่าเคยเล่าว่าเป็นปีศาจที่กินความกลัวของผู้คน ยิ่งผู้คนสิ้นหวัง มันก็ยิ่งแข็งแกร่ง ก้าวรู้ทันทีว่านี่คือบททดสอบจริง ไม่มีชายในผ้าคลุมมาคอยชี้แนะ มีเพียงพลังจากธาตุทั้งสี่และควายเผือกที่อยู่ข้างเขา อสูรหมอกพุ่งเข้าใส่ ลมแรงจากการเคลื่อนไหวของมันพัดจนพื้นหญ้าล้มระเนระนาด ก้าวหลับตา ดึงพลังธาตุดินเพื่อยืนมั่นคง ใช้ธาตุลมเบี่ยงแรงปะทะ แล้วอัญเชิญเปลวไฟจากธาตุไฟให้ลุกขึ้นรอบร่าง แต่เปลวไฟธรรมดาไม่อาจทำร้ายเงามืดได้ เขาจึงนึกถึงธาตุน้ำ ใช้พลังนั้นหลอมรวมไฟและน้ำให้กลายเป็นหมอกสีทองร้อนจัด หมอกนั้นโอบรัดร่างอสูรทำให้มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ควายเผือกกระทืบเท้าลงกับพื้น แสงสีขาวจากร่างมันแผ่กระจาย ผสานเข้ากับหมอกสีทอง จนแสงนั้นเจิดจ้าพอจะฉีกเงามืดออกเป็นชิ้นๆ อสูรหมอกแตกสลายกลายเป็นควันจาง รอยแตกบนพื้นค่อยๆปิดลง และหมอกสีดำบนฟ้าก็เริ่มจางหาย ก้าวหอบหายใจแรง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขารู้แล้วว่าหน้าที่ของเขาไม่ใช่เพียงการปกป้องตนเอง แต่คือการปกป้องหมู่บ้านและผู้คนที่เขารัก แม้จะต้องเผชิญกับภัยที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในอนาคต เขาก็พร้อม หลังจากพันธสัญญาถูกผนึกลงบนหน้าผาก ก้าวรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในร่าง เหมือนเขามีสายใยที่เชื่อมกับควายเผือกและกับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง ชายในผ้าคลุมถอยออกไปช้าๆ ก่อนเอ่ยเสียงทุ้มก้อง ก่อนที่เจ้าจะได้เดินบนเส้นทางของผู้คุ้มครองสมดุล เจ้าต้องผ่านบททดสอบ เพื่อพิสูจน์หัวใจและจิตวิญญาณ บททดสอบแห่งธาตุทั้งสี่ ผิวน้ำรอบตัวเริ่มปั่นป่วน หมอกสีเงินหมุนวนราวกับถูกดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลาง จากนั้นพื้นบึงใต้เท้าของก้าวก็หายไป ร่างเขาร่วงลงสู่ความมืด จนกระทั่งดวงตาปรับกับแสงได้ เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่บนลานหินกว้างกลางที่ว่างเวิง รอบด้านมีเสาแกะสลักสัญลักษณ์ธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม และไฟ เรืองแสงเป็นจังหวะ ควายเผือกยืนอยู่ไม่ไกล ดวงตาของมันนิ่ง เหมือนกำลังบอกให้เขาใช้หัวใจมากกว่ากำลัง เสียงชายในผ้าคลุมดังขึ้นอีกครั้ง แต่ละธาตุคือด้านหนึ่งของโลกและด้านหนึ่งของจิตเจ้า หากไม่อาจเข้าใจ เจ้าก็ไม่อาจรักษาสมดุลได้ บททดสอบแรกคือธาตุดิน ก้าวพบว่าพื้นใต้เท้ากลายเป็นดินโคลนที่ดูดเขาจมลึกลง ยิ่งเขาพยายามดิ้น โคลนก็ยิ่งรัดแน่น จนในที่สุดเขาต้องหยุด สูดลมหายใจและปล่อยร่างกายให้สงบ ทันใดนั้นโคลนก็แข็งตัวเป็นพื้นหินแข็ง ชายในผ้าคลุมเอ่ยว่า ดินสอนให้เจ้ารู้จักหยุดเมื่อความพยายามกลายเป็นการฝืน ความมั่นคงเกิดจากใจที่สงบ บททดสอบที่สองคือธาตุน้ำ กระแสน้ำเชี่ยวกรากพุ่งมาจากรอบทิศ พัดร่างก้าวให้หมุนคว้าง เขาพยายามว่ายทวนแต่ก็ไร้ผล จนควายเผือกส่งเสียงร้องต่ำๆ ก้าวจึงนึกขึ้นได้ว่าน้ำไหลตามทางที่มันควรไหล เขาจึงหยุดต่อต้าน ปล่อยให้ตัวเองลอยไปตามกระแสน้ำ แล้วจู่ๆน้ำก็สงบลง ชายในผ้าคลุมกล่าว น้ำสอนให้เจ้ารู้จักปรับตัว ไม่แข็งขืนต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลง บททดสอบที่3คือธาตุลม ลมแรงพัดจนร่างเขาแทบปลิว เสียงหวีดหวิวดังรอบหัว ฝุ่นและเศษหินพัดใส่ใบหน้า ก้าวรู้สึกโกรธและอยากต่อสู้ แต่ยิ่งเขาขัดขืน ลมก็ยิ่งแรง จนเขาต้องปิดตาและรับรู้เพียงทิศทางของลม ค่อยๆเคลื่อนไหวตามแรงพัด ลมก็เริ่มอ่อนลง ลมสอนให้เจ้ารู้จักเคลื่อนไหวอย่างอิสระ และใช้พลังของสิ่งที่มองไม่เห็น บททดสอบสุดท้ายคือธาตุไฟ เปลวเพลิงล้อมรอบ ความร้อนแผ่เข้ามาจนผิวแทบไหม้ ก้าวกลัวจนถอยหลัง แต่แล้วเขานึกถึงประกายในดวงตาของควายเผือก เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ จนเข้าใจว่าไฟไม่เพียงเผาผลาญ แต่ยังให้ความอบอุ่นและแสงสว่าง เมื่อเขายอมรับไฟ เปลวเพลิงก็แปรเปลี่ยนเป็นแสงสีทองอุ่นที่โอบล้อมตัวเขา เมื่อผ่านทุกธาตุ เสาแกะสลักทั้งสี่ก็ส่องแสงพร้อมกัน พลังจากแต่ละธาตุหลั่งไหลเข้าสู่ร่างก้าว และสัญลักษณ์บนหน้าผากก็สว่างขึ้นราวกับดวงดาว ชายในผ้าคลุมเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง เจ้าผ่านบททดสอบแรก แต่เส้นทางยังอีกยาวไกล จงจำไว้ว่าธาตุทั้งสี่จะอยู่กับเจ้าเสมอ ก้าวยืนอยู่บนผิวน้ำที่นิ่งราวกับกระจก เบื้องหน้าของเขาคือเสาไม้โบราณที่เพิ่งโผล่พ้นน้ำ ลวดลายแกะสลักบนเสาเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เขาไม่เข้าใจ แต่สายตากลับไม่อาจละไปได้ แสงสีทองอ่อนๆที่เรืองจากสัญลักษณ์นั้นราวกับกำลังเต้นเป็นจังหวะหัวใจ ควายเผือกยืนเคียงข้าง จ้องมองเสาไม้นั้นด้วยความสงบคล้ายกำลังรออะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเสียงบทสวดโบราณที่ก้าวได้ยินก่อนหน้านี้ก็ดังชัดขึ้น รอบตัวเขาเกิดระลอกคลื่นเล็กๆบนผิวน้ำ และเงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏตรงหน้า ร่างนั้นสูงใหญ่ สวมผ้าคลุมยาวสีหม่น ใบหน้าซ่อนอยู่ใต้หมวกคลุมศีรษะ แต่แสงสีขาวจากร่างของเขาสว่างพอจะเห็นรอยสลักรูปวงกลม และดวงตาอยู่บนหน้าผาก เขามองก้าวด้วยสายตาที่ทั้งลึกและหนักแน่น เด็กจากหมู่บ้านชายป่า เจ้าถูกนำมาที่นี่ไม่ใช่เพราะบังเอิญ เสียงนั้นดังก้องราวกับก้องมาจากใต้บึง ควายเผือกคือผู้คุ้มครองข้ามภพและเจ้า คือผู้สืบทอดพันธสัญญา ก้าวขมวดคิ้ว เขาไม่เข้าใจว่าพันธสัญญาหมายถึงอะไร ชายในผ้าคลุมยกมือขึ้น ทันใดนั้นน้ำรอบตัวก็เปลี่ยนสีเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งมืดสนิทราวกับกลางคืน อีกฝั่งสว่างราวกับรุ่งอรุณ นี่คือสมดุลของโลก แสงและเงา ความหวังและความสิ้นหวัง หากฝั่งใดฝั่งหนึ่งล้นเกิน โลกจะสูญเสียความสมดุล และผู้คนจะจมลงในความทุกข์ เขาหันมามองก้าว พันธสัญญานี้ต้องการผู้ครอบครองจิตที่ไม่ถูกครอบงำด้วยโลภะหรือโทสะ เจ้าได้รับโอกาส แต่ก็ต้องแบกรับภาระ เจ้าพร้อมหรือไม่ ก้าวมองควายเผือก ดวงตาของมันยังคงเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แต่ในนั้นก็มีแววจริงจัง เขาเม้มปาก สูดลมหายใจลึกและพยักหน้า แม้จะยังไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะพาไปที่ไหน แต่เขารู้เพียงอย่างเดียวว่า เขาไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิม ชายในผ้าคลุมจึงก้าวเข้ามาใกล้ วางมือเย็นเยียบลงบนหน้าผากของก้าว ทันใดนั้น ก้าวรู้สึกเหมือนภาพนับพันแล่นผ่านหัว เขาเห็นทุ่งกว้างไร้ขอบเขต เห็นผู้คนทั้งยิ้มและร้องไห้ เห็นสงครามและความสงบ เห็นแม่น้ำแห่งแสงที่ไหลเชื่อมฟ้ากับดิน และที่สำคัญ เขาเห็นภาพของตัวเองยืนอยู่บนยอดเขา ข้างกายคือควายเผือก เบื้องหน้าคือหมู่บ้านที่สว่างไสวด้วยแสงสีทอง เมื่อภาพทั้งหมดจางหาย ก้าวก็พบว่ามือของชายในผ้าคลุมได้ทิ้งร่องรอยแสงเล็กๆบนหน้าผากของเขา เป็นสัญลักษณ์วงกลมล้อมรอบด้วยลายเส้นคล้ายเขาควาย ตรานี้คือเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา จากนี้ไปเจ้ากับควายเผือกจะไม่อาจแยกจากกันได้ และเจ้าจะเริ่มเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็น ก้าวก้มมองผิวน้ำ เงาของเขาในน้ำไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นอกจากร่างของตัวเองแล้ว ยังมีเงาควายเผือกซ้อนอยู่ เหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ลมเย็นพัดผ่าน เสียงหมอกกระซิบดังราวกับกำลังเตือนว่า การเดินทางเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ก้าวก้าวเดินตามควายเผือกไปอย่างเงียบๆ เสียงฝีเท้าหนักแน่นของมันดังเป็นจังหวะ กลิ่นดินและหญ้าชื้นยังคงอบอวลรอบตัว แสงสุดท้ายของวันเริ่มจางลง ป่าที่อยู่ตรงหน้าดูเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง มีเพียงลมเย็นที่พัดเอื่อยๆ พาใบไม้ร่วงกราวราวกับเสียงกระซิบจากอีกโลกหนึ่ง ทางที่ควายเผือกพาไปเริ่มลึกเข้าในป่า ต้นไม้สูงใหญ่เรียงราย ลำต้นปกคลุมด้วยมอสสีเขียวเข้ม รากไม้เก่าแก่ชอนชัยไปตามพื้นดิน ก้าวรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป เหมือนกำลังก้าวเข้าสู่สถานที่ที่ไม่เคยมีใครจากหมู่บ้านมาเหยียบย่าง ใจหนึ่งก็หวาดกลัว แต่อีกใจก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ ไม่นานเสียงน้ำไหลแผ่วๆก็ลอยมาแตะหู ควายเผือกหยุดแล้วหันศีรษะมองเขา แววตานั้นเหมือนจะบอกว่าเรามาถึงแล้ว ก้าวมองไปข้างหน้า เห็นแสงสีฟ้าจางๆสะท้อนจากผิวน้ำกว้าง ตรงนั้นคือบึง น้ำในบึงนิ่งสนิทจนเห็นเงาสะท้อนของดวงจันทร์ที่เพิ่งโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้ก้าวขนลุกคือหมอกสีเงินที่ปกคลุมผิวน้ำ เคลื่อนไหวช้าๆราวกับมีชีวิต เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับบึงต้องห้ามจากปากผู้เฒ่าว่ามันเป็นสถานที่ที่คนธรรมดาไม่ควรเข้าใกล้ เพราะบึงนี้เป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกของมนุษย์กับโลกวิญญาณ ใครก็ตามที่เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต อาจไม่มีวันได้กลับออกมา ก้าวรู้สึกว่าขาของตัวเองแข็งค้าง แต่ควายเผือกกลับก้าวลงไปอย่างมั่นคง ก้าวตัดสินใจเดินตาม น้ำเย็นจัดซึมผ่านขอบเท้าขึ้นมา แต่สิ่งที่แปลกคือเขารู้สึกถึงกระแสพลังอุ่นๆไหลผ่านร่าง เหมือนพลังนั้นกำลังชำระล้างความเหนื่อยล้า และความสิ้นหวังในหัวใจ หมอกสีเงินล้อมรอบพวกเขาจนมองแทบไม่เห็นทาง ก้าวเริ่มได้ยินเสียงแว่วๆคล้ายบทสวดโบราณ บทสวดนั้นไม่ได้ดังจากที่ใดที่หนึ่ง แต่กลับดังก้องอยู่ในหัวของเขาเอง ควายเผือกหยุดตรงกลางบึง น้ำรอบตัวพวกเขาเริ่มส่องประกาย เป็นประกายคล้ายเศษแก้วเล็กๆที่ลอยอยู่ในอากาศ ก้าวมองรอบตัวด้วยความตื่นตะลึง จู่ๆพื้นน้ำใต้ฝ่าเท้าก็เกิดคลื่นวงเล็กๆ และตรงกลางบึงนั้น มีเสาไม้โบราณโผล่ขึ้นมา เสานั้นแกะสลักเป็นลวดลายของสัตว์ประหลาด และสัญลักษณ์ประหลาดที่เขาไม่เคยเห็น ทุกสัญลักษณ์เรืองแสงสีทองอ่อน ฮ่าฮ่า ก้าวรู้สึกได้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่เพียงบึงธรรมดา มันคือสถานที่แห่งพันธสัญญา และควายเผือกคือผู้คุ้มครองประตูนี้ แววตาของมันจับจ้องเขาอีกครั้ง คล้ายกำลังถามว่าเจ้าพร้อมหรือไม่ ก้าวไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่หัวใจกลับเต้นแรงด้วยความมุ่งมั่น เขารู้ว่าเส้นทางนี้ ไม่มีวันหวนกลับ และโชคชะตาของเขากำลังเริ่มหมุนไปในทิศทางใหม่